สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าอาตา Ata คือชายที่ต้องการจะเป็นราชาโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ให้ได้ แต่ skill ของเขานั้นไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นัก เนื่องจากทุกครั้งที่เขาใช้ skill ultimate เขามักจะทำลูกทีมตายอยู่เป็นประจำ มาสิ เราจะพามาดูอาต้าเวลาเขาซ้อนเพื่อนกัน ตายไปอีกหนึ่งแล้ว และทุกครั้งที่เขาใช้ ultimate เขามักจะได้คำชมจากศัตรูอยู่เป็นประจำ และได้รับคำอวยพรจากเพื่อนๆอยู่เสมอ และอีกครั้งที่เขาได้รับคำอวยพรจากเพื่อนร่วมทีมของเขาอีกแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ขอไปสัมภาษณ์ทางด้านเพื่อนร่วมทีมของเขาบ้างว่ารู้สึกยังไงบ้าง อ๋อที่ผมอวยพรเข้าไปแบบนั้น ผมอวยพรด้วยความสัตย์จริง จากใจของผมเลย ที่เขาช่วยผมได้ไปเกิดใหม่ ได้เจอทีมที่ดีกว่าเดิม เอาล่ะกลับมาที่อาต้า skill หนึ่งของอาต้าทำให้เขากระโดดได้2ที ทีแรกทำ damage ให้กับศัตรูที่อยู่ในบริเวณ ส่วนทีที่ 2 จะทำการ stun ศัตรูที่อยู่ในบริเวณพร้อมทำ damage skill ที่ 2 ของอาต้าจะทำการปล่อยสมอเรือออกไป เมื่อสมอเรือโดนเข้ากับสิ่งก่อสร้าง ป้อม หรือก้อนหิน อาต้าจะทำการดึงตัวเองเข้าไปหาสมอเรืออย่างรวดเร็ว พร้อมกับ stun ศัตรูที่อยู่ในบริเวณ แต่ถ้าหากมีศัตรูขวางทางเขาอยู่แล้วก็เขาจะทำการลากศัตรูเข้าไป แล้วก็ stun พร้อมกันเลย เอาละตอนนี้อาต้าเขากำลังรอเหยื่อของเขาอยู่ นั่นไง แกล็กผู้โชคร้าย ลาก่อนนะแกล็ก และต่อไปเราจะมาดูปฏิกิริยาการเข้า fight ของอาต้า โอ้ไม่ อาต้าเขาโดนดึงเข้าไปแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ไม่นะ รอบนี้เขาทำเกมได้ไม่ค่อยดีนัก และอย่างที่ผมบอกไป ทุกคนในทีมรักอาต้า เมื่ออาต้าไม่อยู่แล้วทุกคนในทีมจะหมดกำลังใจและพากันตายไปทีละคนสองคน เอาล่ะ แล้วตอนนี้อาต้าเขากำลังหิวโหยอย่างมาก จะได้แกล็กหรือไม่ โอ้ไม่นะ ผมคิดว่าเขาไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ เขาเริ่มแล้ว และเขาก็ตายอีกหนึ่งรอบ และอย่างที่ผมบอกไป เมื่ออาต้าตาย เพื่อนๆในทีมจะหมดกำลังใจและพากันตายไปอีกทีละคนสองคน เอาละตอนนี้เขากำลัง all team fight กันแล้ว แต่คิวเลนไปทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ แต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ามันไม่ทันซะแล้ว team fight ในทีมตอนนี้แตกหมดแล้ว เมื่ออาต้าตายจะพาเพื่อนร่วมทีมตายกันหมด และคิวเลนก็ยังคงอยู่เลนบน ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาต้าจะเริ่มขึ้นบ้านแล้ว เขาได้ป้อมแล้วหนึ่งป้อม จะจบเกมเลยหรือไม่ แต่เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันซูก้ากับจินนา และเขาเริ่ม ulti แล้ว และคราวนี้ ulti ของเขาไม่ทำให้มีเพื่อนร่วมทีมตาย แต่เดี๋ยวก่อน ไม่นะ เพื่อนร่วมทีมของเขาตายอีกแล้ว เหลืออาต้าเพียงคนเดียว และเขาก็ตายตามเพื่อนไปอีกหนึ่งคน และอีกครั้งที่เขาเตรียมตัวเอาขึ้นบ้านของศัตรู แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าการที่เขาส่งสัญญาณเรียกรวมพลนั้น จะทำให้เพื่อนแยกย้ายกันออกไป มันคืออะไรกันเนี่ยคำสั่งของอาต้าที่บอกว่ารวมพลคือการแยกย้ายของทีมหรือไม่ ตอนนี้คิวเลนตายไปแล้วหนึ่งตัว และ นี่คือจุดจบ ไม่ไม่เขายังสู้ต่อไป Ata ยังสู้ต่อไป และ นี่คือจุดจบของจริง อย่าลืมว่าถ้าทีมคุณมี Ata คุณควรจะรักเขาให้มากๆ และอย่าลืมอวยพรให้เขา เมื่อเห็นเขาเปิด ulti และขังเพื่อนร่วมทีมไว้ในป้อมของศัตรู